สวัสดีกันด้วยนะครับ กลับกันมาอีกครั้งกับ Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับ ก็ในวันนี้ผมจะมาจัด Full Team โกฮังกัน เป็น Full Team โกฮังในประเภทของ FULLPOWER นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าจะจัดเป็น Full Team โกฮังล้วนๆจริงๆอ่ะ มันต้องรอผู้นำไฮบริดไซย่าในอนาคตที่จะนำได้ 220% ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือจะมีหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามาอย่างนั้นมันจะเป็นอะไรที่ ผู้นำมันจะกว้างแล้วก็โกงมากนะครับ ก็เลยมาจัดเป็นโกฮังในแบบของคำว่า FULLPOWER กัน แต่ต่อให้เป็นโกฮังที่อยู่ในประเภทเฉพาะแบบ FULLPOWER เนี่ย มันก็ยังเพียงพอในการจัด Full Team ได้ แล้วก็ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาที่น่าจะเล่นในด่านยากๆ ก็พอไหวผ่านได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือทีมนี้เลยเป็นทีมของโกฮัง 10 ปีนะฮะ จะประกอบไปด้วยโกฮัง 10 ปีผู้นำหัวท้ายนะครับนำให้กับทีมของ FULLPOWER เนี่ย 220% แล้วก็ผมจะใส่เป็นโกฮังม่วง Super EZA ที่เป็นตัวคู่บ้านคู่เมืองนะครับ ที่ผ่านมาจะเห็นมันอยู่ในหลายคลิปผมมากเลย เพราะว่าเป็นตัวละคร sup แล้วก็ลิงก์ดีนะครับ เอาตัวรอดได้แค่นี้แหละ ไม่ได้มีอะไรมาก damage อาจจะแรงขึ้นตามจังหวะในการเก็บลูกแก้วแต่ว่าหลักๆเนี่ยเราเอาเขามาเพื่อ support ให้กับทีมนั่นเองนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยโกคูโกฮังพ่อลูกสีแดงตัวนี้ที่ผมจะมาเน้นโชว์เป็นหลักในคลิปนี้เลย เพราะว่าในคลิปรีวิวเนี่ยยังไม่ได้โชว์การเคาน์เตอร์ในร่างโกฮังกันเลย ก็ถือว่าในคลิปนี้จะมาแก้มือแล้วก็มาโชว์ความเทพของมันเป็นครั้งที่2เลยว่ามันตีแรงอะไรขนาดไหนนะครับเผื่อใครต้องการเห็นตัวละครนี้มากกว่านี้นะครับก็เลยจัดให้อีกคลิปหนึ่ง แล้วก็ต่อมาเนี่ยตามมาด้วยโกฮังแดงเบอร์ Y LR นะครับที่ผมยังไม่ได้ปลดเส้นทางกับชาวบ้านเขาเลย เพราะว่าอันนี้ผมมีแค่ 55% แล้วได้มาแค่จากการแลกเหรียญด้วยนะฮะผมไม่ได้เปิดกาชาได้หรือว่าอะไรเลยนะได้จากการแลกเหรียญในช่วง10 ปีเลย ต่อให้ผมมี 55% แต่ว่าถ้าเอามาเล่นจริงจังเพื่อผ่านด่านเนี่ยมันก็ทำได้เพราะว่ามีทั้งร่าง standby ที่แบกเรื่องของการป้องกันได้มีร่างต้นหรือว่าอะไรแล้วแต่ที่ว่า damage ก็ยังคงดีอยู่นะทำหลักแบบ20 ล้านตีเข้าสีอะไรได้อยู่มีเบิ้ลให้ด้วยยิ่งใครมีปลดทางมากกว่านี้ก็จะดีกว่านี้เยอะเลย ตามมาด้วยโกฮังเหลืองซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็โกฮัง 9 ปีซูเปอร์ฮีโร่นะครับโกฮัง beast ของเรานั่นแหละมีทั้ง beast ตัวปลอมแล้วก็ beast ตัวจริง beast ตัวปลอมคือไอ้นี่นะฮะ art แม่งยังกับแปลงร่างได้คุณดูดิ art ด้านหลังมันเท่มากๆมีการแบบเบ่งออร่าอะไร art มันสวยกว่าโกฮัง beast 9 ปีด้วยซ้ำอ่ะให้พูดจริงๆป่ะล่ะ แต่นั่นนะครับ หนึ่งในสิ่งที่แบบทำให้ใครต่อหลายคนผิดหวังที่สุดในเกมนี้ก็คือเรื่องนี้แหละเรื่องที่ มึงมาเป็น art สักขนาดนี้มึงแปลงร่างไม่ได้ ก็เลยถูกเรียกถูกล้อไปว่าเป็นโกฮัง beast ตัวปลอมนะครับอันนี้เผื่อใครไม่เข้าใจหรือไม่ get นะฮะ มันปลอมเพราะแบบนี้แหละ มันมาแค่จาก active แล้วก็ยิงพลังอย่างเดียวแล้วก็กลับเป็นร่างเดิมร่างผมดำ มันเอา art ฮัง beast ด้านหลังมาหลอกขายเรา ดังนั้นนี่แหละครับ นี่ก็คือ full team โกฮัง full power ของผมนะครับ จะเห็นได้ว่าหน้าตาเนี่ยมันก็ดูแกร่งใช้ได้นะ ใช่ว่าจะจัดเน้นเท่อย่างเดียว เพราะว่าตัวละครยุคใหม่มันก็มีอย่างนี่แหละล่าสุดคือใหม่สุดเลยนะ คือตัวนี้โกคูโกฮังพ่อลูกที่โคตรจะเก่งเลย ก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมใช้ตัวช่วยเป็น Support Memory ด้วยนะ เป็นการ buff ATK Defense 20%ให้กับทั้งทีมนี้นะครับ จะได้ให้ทั้งทีมมันตึงขึ้นมาด้วยนะฮะ ก็ turn แรกนะครับ เปิดมาโกฮัง 10 ปี ทั้งผมทั้งเพื่อนนี่โผล่พร้อมกันเลย ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ควรอยู่แยกกัน เดี๋ยวมันจะแย่งกัน stack มันจะมีตัวหนึ่งที่จะกลับไปช้าไงแล้วมันจะแบบมันจะ stack ไม่ทันด่านและด่านก็เป็นด่านเกมสั้นที่ผมกะจะมาแก้แค้นนี่แหละ เพราะว่าในคลิปไหนนะที่ผมแพ้กับด่านเนี่ย จำไม่ได้แล้วแต่ผมแพ้กับด่านนี้เพราะว่าแม่งตีแรงเกินนะใน phase ที่2ไอ้ร่างโกคูแบ็กโลเซ่เคียวเนี่ยตีแรงมากเลยก็เลยแบบนะเดี๋ยวมาแก้แค้นให้ทีม Full Power โกฮังทีมนี้กันดีกว่า นะฮะก็ จังหวะ turn เนี่ย ระวังแค่ตัวช่อง2เลยครับ อย่างที่บอกว่าโกฮัง Ultimate เหลืองภาค movie ซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันน่ากลัวที่สุดแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ถึกขนาดนั้น แต่ใน3 turn แรกอ่ะมันจะรับพวกการโจมตีธรรมดาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพอได้อยู่ เผลอๆถ้าไม่ตายก็อาจจะโดนแล้วรอดก็ได้นะ อาจจะไม่สามารถตายใน one shot ได้ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยไม่ควรโดน เพราะมันบางสุดแล้วนะครับ ยิ่งหลังๆหลังจากหมด buff จาก intro เนี่ยต้องระวังเลยเพราะว่า intro มันให้การติดการ์ดมาให้นั่นเอง แต่ก็ไม่แน่นะ เพราะว่า หนึ่งในสิ่งที่ดีมากๆของโกฮังเหลืองต่อให้ทุกคนจะมองว่ามันบางไปแล้ว หรือมันเล่นไม่ได้แล้วอ่ะ ถ้ามันเจอด่านตีคีบาสเนี่ยโกฮังสามารถลบล้างคีบาสได้นะครับ เป็นการปัดพลังเหมือนใน movie ที่มันปัดการยิงของแกมมาวันใช่ไหมแกมมาบัสเตอร์อะไรเนี่ย ซึ่งโกคูแบ็กเหลืองน่าจะตีเป็นคีบาสอยู่มั้ง ถ้ามีโอกาสก็จะได้เห็นว่ามันจะปัดได้หรือเปล่านะครับ โอกาสมันก็ประมาณ ไม่ high chance ก็ great chance นะ โดนไหม ไม่โดนนะฮะ ดีแล้วฮะ อย่าโดนเลยขี้เกียจมานั่งลุ้นไอ้เหี้ย เดี๋ยวไม่ปัดขึ้นมากูได้นั่งปัดเกมเล่นใหม่แน่นอน ก็เลยอ่ะรอดตัวไปครับ โกฮังนี่ก็ยิง stack ไปก่อนเก็บ passive ไม่ใช่ stack เก็บ passive ATK Defense จำง่ายๆครับโกฮังเหลือง10ปีมันเล่นง่ายมากเลยแค่ อยากให้มันเก่งเต็มที่ก็ตีให้ครบ8ครั้งก็พอแหละ ซึ่งช่วงต้นนี่แหละคือช่วงในการ เวลาในการฟาร์ม passive ที่ดีมาก เพราะว่ามันตีเบิ้ลเก่งไง พอไปหลังๆเกมมันจะตีได้แค่รอบเดียวแหละ แล้วถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้เก็บ passive ตีครบ8ครั้งเนี่ย พอไปช่วงหลังมันจะเก็บยากมาก เพราะการที่ว่าจะตีครบ8ครั้งในช่วง late game เนี่ย โอ้โห การตีไม่ตาย1ครั้งต่อ turn มันนานมากนะ ดังนั้นก็ควรตีไว้ก่อนช่วงแรกนะครับ ถึงบอกว่าการที่โกฮัง10ปีมันอยู่แยกกันน่ะจะดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไปแย่งกันตีไงพอมันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันแย่งกันตีกันจนศัตรูมันตายก่อนได้ นะครับโอเคทีนี้ แหมเล่นด่านเกมสั้นที่มันแบบ เลือดไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นก็ลำบากใจนะเพราะว่า มันก็มีตัวละคร stack ในทีมหรือว่าตัวละครบิวในทีมเยอะเหมือนกัน ต่อให้เป็นโกฮัง beast โกฮัง beast ก็ต้องตีบิวไปก่อนนะมัน stack ATK ได้ไง เพิ่ม defense ได้หลาย turn ด้วยอะไรเงี้ยไอ้นี่ก็ต้อง stack damage ไปอีกต้องตี3ครั้งเพื่อเอา active skill ก็ให้พ่อลูกแล้วกัน เพราะว่าพ่อลูกเป็นตัวละครหลักของเรานะครับที่จะโชว์ในคลิปนี้ก็ให้พ่อลูกยิงไปก่อน defense 430,000นะ โดนอัดไม้ตายช่องหนึ่งก็น่าจะตายครับแต่ว่าผมจะเสี่ยงเล่นดูซึ่งไม่โดนสวยงามนั่นแหละฮะโดนเตะ170,000เกือบไปแล้วล่ะ เอาละ ขอให้ติดเบิ้ลไม้ตายบ่อยๆนะครับ15 ล้านไม้ตายมาธรรมดาอีกรอบหนึ่งไม้ตาย ไม้ตาย โอ้โห จบแล้วอย่างนี้ ก็ถือว่ายังไงดีวะ หลบหน่อยสักรอบนึง ไม่หลบอีกโอ้โหไม้ตายก็ไม่เบิ้ลหลบก็ไม่หลบไม่เอา passive อะไรเลย อย่างน้อยก็ถือว่าคิดในแง่ที่ดีสุดก็คือให้โกฮัง beast ยิงท่าไม้ตายเพื่อ stack ATK ไปแล้วกันนะถ้ามองโลกในแง่ดีก็อย่างนี้แหละฮะเมื่อกี้คือแบบพ่อลูกมันไม่เอาอะไรแล้วอะ กะมาโชว์เทพเนี่ยมันชอบโชว์เอ๋ออย่างงี้ให้ผมเห็นเนี่ย คือคนที่เอ๋อจะกลายเป็นกูแทนแล้วนะถ้าอย่างนี้ คนที่เอ๋อจะกลายเป็นกูแทนแล้วโอ้โหมันจะ ตอนเล่นนอกรอบมันก็เบิ้ลไม้ตายบ่อยนะทุกคนผมไปเล่นมาหลายรอบอยู่ในตัวเนี้ยเพราะผมชอบเล่นไปไงแล้วมันก็เบิ้ลไม้ตายกันโชว์โหดมากๆนะ พอออกคลิปออกกล้องเมื่อไหร่เหมือนจะเขินกล้องทันทีเลยฮะโกฮัง beast ปลอมยิงเข้าไป18 ล้านนะครับ อันนี้ยังเป็นจังหวะที่มันยังมีการ์ดอยู่ก็น่าจะโดนเตะไม่เข้าเดี๋ยวต้องรีบผ่าน phase นี้ให้ได้ก่อนอะทาง beast ปลอมอาจจะพอเล่นได้เพราะว่าอย่างน้อยถ้ามันเจอ phase ซามัสร่างสุดท้ายมันเป็นสีม่วงแล้วมันจะชนะทางนะครับก็เลยจะ น่าจะพอเล่นได้อยู่ก็คือต้องรีบปิดไอ้ phase นี้ให้ไวครับไม่งั้นทาง beast ปลอมเรามีปัญหาแน่นอน โอเคทีนี้ นี่ไงประเด็น คือแบบนี้นี่แหละฮะ ด่านมันชอบอัดหน้าไม้ตายเนาะผมรู้ว่าฮัง beast แดงรับไหวไหมเพราะมันยังไม่ได้นั่นเลยอะ มันยังไม่ได้โดนโจมตีหรืออะไรเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ โดนแล้วหนึ่งมา500,000รอดไหม โอเคดูดิฮัง beast defense 500,000แม่งโดน300,000นะด่านแม่งแรงจริงนี่แหละ เพราะต้องบอกว่าฮัง beast เนี่ยเวลาโดนดักหน้ามันถึกกว่าพวกตัว10ปีด้วยซ้ำอ่ะ ไม่นับพวกร่างฟิวชั่นอะไรอย่างนั้นแหละนะ ยังโดน 300,000 ได้เกือบน็อกนะครับ แต่ก็ถือว่าไร้เทียมทานนะให้มองในมุมหนึ่งก็คือฮังบีสผมยังไม่ได้โดนเก็บ passive อะไรเลยอะ เพราะ turn ที่แล้วเราไม่ได้ให้ฮังบีสโดนแตะตัวเลยไง แค่ให้ฮังบีสโจมตีเฉยๆยังดีที่ฮังบีสได้โจมตีไม้ตายนะครับเพราะว่าถ้าไม้ตายโกฮังบีสมันเพิ่ม defense แบบข้าม turn ได้ ไม่แน่ใจว่าข้ามกี่ turn แต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มแค่ turn เดียวอะมันเพิ่มเผื่อ turn หน้าให้มันกลับมาได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมี defense ตั้งต้นเยอะกับปกติหน่อยโอเคมาเบิ้ลแล้วนี่แหละสวย ถ้าตี2รอบแบบเนี้ย ต่อให้ไม่หลบก็รับ normal attack ได้ผมบอกเลย แล้วติดคีนะฮะ ติดหลบเพิ่ม ATK defense อีก 59% นี่แหละโดนเตะไม่เข้าแน่นอน ส่วนโกฮัง10ปีก็แน่นอนว่าก็คงโดนเตะไม่เข้าเหมือนกันนะครับ ไอทีมพวกเนี้ยคือตัวละครพวกเนี้ยมันเก่งจนแบบว่าโดน normal ไม่เข้าอยู่แล้วแหละ ไประวังแค่ท่าไม้ตายอย่างเดียวคือพอเลยพวกโกฮัง10ปีอะไรอย่างเงี้ยมันยังไงก็แล้วแต่โดนเตะธรรมดาเข้าแบบจะโดนเตะธรรมดาเจ็บได้อะโคตรยาก แทบเป็นไปไม่ได้เลยกับด่านสมัยนี้นะฮะอันนี้เราอิงแค่ตามยุคปัจจุบันอยู่นะ ไปห่วงแค่ว่าจะโดนไม้ตายหรือเปล่าดีกว่าแล้วโดนด่านไหนตีเข้ามา defense พอรับไม้ตายไหมอย่างนี้ดีกว่านะฮะ เพราะว่าถ้าเป็น normal เนี่ยเลิกคุยได้เลยเลิกกังวลได้ครับ ลด damage ก็มีการ์ดด้วย defense ก็แตะหลักล้าน ยังไงก็ chill ฮะ แต่ว่าเลือดนี่ไม่ chill เท่าไหร่นะเลือดเหลือ 3% นะครับ คงต้องให้ โอ้ลูกแก้วทั้งสนามมาแล้วว่ะ แต่ว่าด่านมันในนั่นนี่ ด่านมันเดี๋ยวผมกดล่าง standby ก่อนแล้วกันนะ ถ้ากดล่าง standby โกฮังกับเวอร์ชั่นนี้ของ คือจังหวะเนี้ยมันมีลูกแก้วทั้งสนามไงที่เปลี่ยนมาจากโกฮังม่วง ซึ่งเรา combo กับการเพิ่มชาร์จของโกฮัง standby ได้นะ เพราะชาร์จโกฮังล่าง standby เนี่ยมันได้1ชาร์จต่อลูกแก้ว1ลูกไงแล้วพออย่างเงี้ยคุณเก็บทีเดียวอ่ะ คุณได้ทั้งลูกแก้ว23ลูกแล้วก็ดราก้อนบอลทั้ง7ลูกใน take เดียวเลย แม่งโคตร perfect อ่ะดู <laughs> ไอ้เหี้ยฟาร์มแต้มชาร์จแบบโคตรตึง แล้วอย่างเงี้ยมันหมายความว่าโกฮังแดงก็โดนเตะไม่เข้าแน่ๆโดนไม้ตายอัดหน้าไม่เข้าแน่นอนเพราะว่า ลด damage มันเยอะ defense บวก 50% ต่อลูกแก้วที่เก็บได้ครับ แล้วเราเก็บไป23ลูกอ่ะ ต้องกังวลด้วยเหรอโอ้โห51ชาร์จลูกแก้ว7ลูกแบบ เก็บใน take เดียว <laughs> นี่แหละ ก็สบายครับน่าจะโดนเตะไม่เข้าและอันนี้ผมมั่นใจค่อนข้างมั่นใจว่าโดนเตะไม่เข้านะ ค่อนข้างมั่นใจเลยแหละ เพราะว่าลด damage มันเยอะมันถ้ามันโดนเข้ามันโคตรแปลกอะ ลูกแก้ว23ลูกนะเว้ยถ้ามันโดนเข้ามันโคตรแปลกเลยผมบอกให้ มันก็เข้านะแต่แบบ มันก็เข้านะเว้ยแต่เลือดกูไม่พออ่ะไม่ได้เก็บลูกแก้วฮิวไงลูกแก้วแม่งไม่ตรงสี ตายด้วย damage 30,000 อนาถชิบหายเลยโอ้โหกำลังแผนการกำลังมาแล้วลูกแก้วทั้งสนามแบบ combo โคตรดี แต่ครับผม ด่านมันยังตีแรงทะลุมาหลักหมื่นได้ไม่ธรรมดาว่ะ ถ้าโกฮังแดงเวอร์ไวผมปลดมาสัก1ทาง2ทาง คงโดนไม่เข้าอ่ะอันนี้มัน 55% ด้วยแหละมั้งคือผมมั่นใจว่ามันโดนแล้วมันไม่เข้าไงซึ่งเอาจริงหลัก 30,000 ก็ดูไม่ค่อยเข้าหรอก แต่ก็ลืมคิดไปว่าเลือดเรามันก็น้อยเกินไปอ่ะ ตอนแรกอ่ะคิดว่ามันโดนเข้าหลัก10ด้วยซ้ำเว้ย แต่ถือว่าเซอร์ไพรส์มากที่ด่านสามารถตีทะลุแบบ พลัง defense มาได้ขนาดนั้นน่ะเพราะว่าโกฮังร่าง standby ใช่ว่าจะแบบ ถึกแบบว่าถึกกลางๆหรืออะไรนะมันถึกมากนะ ลด damage มัน 77% มันมีการ์ดด้วยมันมี defense อย่างที่บอกครับ เด้ง 50% defense ต่อลูกแก้ว1ลูก เราแม่งเก็บลูกแก้วทั้งสนามยังไม่เพียงพอในการรับไม้ตายมันเลย มันเพียงพอแต่มันเลือดมันน้อยไงแค่นั้นแหละ แม่งเลยเสียดายมาก โอเคติดเบิ้ลครับ ไม้ตาย2ครั้งครั้งที่3มาไหมไม่มาเนาะไม่เป็นไร โอเคทีนี้เราจะให้ฮังบีสไปแท้งเลยนะครับเปิดมาช่วงแรกก็สบายๆอยู่แล้ว อย่างน้อยก็โดนหลัก 300,000 กว่าแล้วครับถ้าไม่ตายอ่ะคงไม่เจ็บหนักมากอยู่แล้ว เกิดเป็นฮังบีสคนหล่อคนเท่ไม่เจ็บตัวง่ายอยู่แล้วไป แล้วก็เนี่ยครับพ่อลูกได้ตีต่อนะฮะ น่าจะได้อย่างน้อยผมว่าก่อนเป็นร่างโกฮังนะก่อนเป็นร่างโกฮังแอคแชนพ่อลูกเนี่ย คงได้ stack สัก4ครั้งอ่ะ ตีไม้ตาย4ครั้ง5ครั้งอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้อยู่ เพราะที่ผมตั้งใจไว้ก็คือใช่ไหมในคลิปรีวิวอ่ะผมคิดว่าถ้ามัน stack ได้สัก5ครั้งก่อนแปลงร่างก็โอเคแล้ว เพราะเอาจริง5ครั้งก่อนแปลงร่างไม่ได้ยากหรอกแค่มันติดเบิ้ลสัก1ครั้งต่อ turn มันก็แป๊บเดียวก็ได้แล้วครับ จริงๆ ต่อให้เป็นด่านเกมเร็วแบบเนี้ยด่านให้มี3 phase อย่างโกคูแบ็กด่านเนี้ย stack 5ครั้งก็ทำได้ครับ ถ้า turn เนี่ยมันตีไม้ตาย3ครั้งอ่ะคือครบ5ครั้งเลยนะ หมายถึงว่าตีไม้ตาย5ครั้งทั้งเกมอ่ะครบแล้ว ดังนั้นมา ฮึบโอเคอีกรอบหนึ่งให้เห็นหน่อย จากเส้นทางเป็นเบิ้ลไม้ตายให้ผมเห็นที อันนี้เกรซแชนนะครับ 70% ทำงานอีกรอบนึง นั่นแหละครับจบแล้วฮะนี่คือตีไม้ตายครบ5ครั้งแล้ว damage 23 ล้านนะครับ อันนี้ขนาดไม่ได้หลบการโจมตีก่อนนะก็คือยังขาด buff นะครับพอหลบปุ๊บ ATK Defense เด้ง damage เด้งเป็น28ล้านเลย นี่แหละ หลังจากมันหลบมันจะเพิ่มพลังมหาศาลมาก ทั้ง damage และป้องกันก็ดูดีขึ้นเยอะเนาะ โอเคเหลือเลือดประมาณ3หลอดให้ turn หน้าเราปิด job นะครับ ผมก็จะตั้งใจให้ พ่อลูก stack ต่อเหมือนกันนะผมอยากให้มันได้ยิงไม้ตายมากกว่านี้ อยากเห็น damage ในร่างโกฮังแบบแรงๆอะนะ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ เราจะได้เห็น damage ของโกคูนะครับในร่างต้นไอ้ร่างโกคูเนี่ยร่างพ่อแบบเต็มที่ด้วย เนื่องจากว่า พอเรา หลบไปแล้วเนี่ย ATK Defense มันมากขึ้นไง ก็คือมันจะ ตีแรงมากๆเลยน่าจะเด้งไป30ล้านก็ถึงได้นะ full link ด้วยนะครับ defense 680,000ตั้งต้นโอ้โห ไอ้เหี้ย defense ตั้งต้น 680,000นะฮะ หลังยิงบวก 159% ไม่พอเอฟเฟกต์ไม้ตายบวก defense 50% ไปอีก ถือว่าแบบ defense จะไปไกลมากนะหลังจากพี่แกยิงไม้ตายไปแล้วใน turn นี้ ก็เดี๋ยวเรามาลองดู damage กันว่า damage จะเท่าไหร่นะฮะ มารอบนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วเว้ยเข้าหลัก10เว้ยกดวิสแล้วอันเนี้ย เอาละ ปั๊บ29ล้านนะตีไม้ตาย5ครั้งนะครับ ใส่เข้าไป อย่างแรงติดคิและเบิ้ลธรรมดา และเบิ้ลอีกรอบนึงธรรมดาไอ้ เย้ เย้ เย้ได้แค่รอบเดียวเพื่อมาวะ โอ้อุตส่าห์มีโอกาสตีเพิ่ม โอเคทีนี้เนี่ย มันจะอัดหน้าไม้ตายใส่เราแล้ว active ไปครับ ช่างมันฮะปิด job อย่างนี้ไปเลย เดี๋ยวมันชิงเอาเคียวปาดเราตุยก่อนครับเราต้องยิงขึ้นต่อให้มันตุยหลับไปก่อน ไม่งั้นเราตุยเองแน่นอน เพราะว่า item วิสมันเหลือแค่ชิ้นเดียวแล้ว เก็บไว้ใช้กับ phase นี้ดีกว่าครับ มา ก็ เดี๋ยวเราจะกด Action โกฮังเลยเนาะ จังหวะเธอนี้ใส่ไปเลย แล้วก็ให้โกฮังไปรับ damage ช่องหนึ่งซะ จริงๆเนี่ยถ้ามันโดนไม้ตายอัดมาช่องหนึ่งเลยก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะอยากให้มันโดนหลังจากที่โกฮังยิงไม้ตายไปแล้ว อย่างน้อยมันจะได้ damage แบบเต็มพิกัดไง ไม่ใช่อะไรโอ้ลิงก์กับโกฮังเวอร์ไวดีมากเลยแฮะ ลิงก์กับฮังเวอร์ไวดีกว่าฮัง10 ปีอีกเนี่ยเพิ่งรู้นะครับเนี่ย แต่ว่ามันไม่ต่างกันมากขนาดนั้นนะไอ้ลิงก์ Golden Warrior เนี่ยเป็นลิงก์ที่ไม่ได้ส่งผลกับเลขเปอร์เซ็นต์ defense และ damage ไง มันส่งผลแค่เพิ่มคีกับลด defense ศัตรูเฉยๆอ่ะ ผมก็เลยมองว่าคงไม่ต่างกับฮัง10 ปีเท่าไหร่ เพียงแค่ว่าแบบลิงก์มันดูมากขึ้นเฉยๆแค่นั้นแหละ ก็อย่างนี้แล้วกันเนาะ ไป ปั๊บ แล้วก็เดี๋ยวมาลองให้โกฮังรับ damage ดูครับ จะโดนเท่าไหร่ฮะ โดนเตะครั้งที่1โดนเตะ2ครั้งก่อนเอา defense กับลด damage เด้งแล้วก็ counter Ki Blast นะครับ แต่เป็นการเคาน์เตอร์แบบโดนดักหน้านี้อาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะ ไปโอ้โหไม่ได้เห็นนานมากเลยแอนิเมชันนี้ ขึ้นเต่าสวนเข้าไป โอ้โหแรงนะครับเนี่ย ขนาดโกฮัง มันได้ครบยังวะไอ้ก้อน ATK น่าจะครบหรือไม่ครบผมไม่แน่ใจฮะ ถือว่าแรงมาก damage ยิงกัน turn 40 ล้านนะฮะ ติดเบิ้ลอีกเป็น 43 ล้าน โอ้โห turn นี้แม่งโชว์แบบเต็มพลังมากเลยอ่ะ มีทั้งเบิ้ลไม้ตาย มีทั้งการ counter ki blast ครับ จังหวะ turn นี้ ยิงคนเดียวได้เป็นหลอดครึ่งนะ ทีนี้ก็ง่ายๆครับ มี gohan beast มาคุมกะลาหัวนี่ก็สบายแล้วฮัง beast กด active ก็ ยังต้องกังวลอะไรอีกหรือ ถูกไหม ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วครับ ในจังหวะ turn นี้เราใส่ได้สุดเต็มสไตล์เลยฮะ ชิวๆจัดๆ อันนี้บอกเลยว่าโคตรชิล turn หน้าก็ให้ฮังแดงฮังอะไรกด standby skill ไป ยิงมาโลด ยิงมาโลด ได้แค่นี้เหรออู้200,000เลยเหรอ นี่ยังใส่ฮัง beast เข้าหลัก200,000ได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยิงเท่าไหร่วะไอ้เฮีย damage มัน ฮัง beast กด active ไม้ตายสามัดอัดเข้ามาหลัก200,000ได้เลยเหรอ โหดจังวะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ turn หน้านี่ turn หน้าคงไม่ใช่แบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าคนรับเป็นโกฮังแดงร่างเอ็กแชนเพราะว่าโกฮังแดงของเรานี่เพิ่งกำลังแบบ เก็บ passive เต็มหมาดๆใหม่ๆเลยนะครับ อยู่ใน 3 turn แรกของร่างเอ็กแชนเนี่ยลด damage 88%มี guard defense หลักล้านเนี่ยยังไงก็น่าจะรับไม้ตายสามัดเข้าหลัก10ได้เลยแหละ ซึ่งจังหวะ turn สวยซะด้วยนะฮะ โอ้โห อย่างนี้แหละ ชิลแล้ว เนี่ย ไม้ตายเข้ามาก็เคาน์เตอร์ไปดิ รู้เรื่องแน่นอนอ่ะ อันเนี้ย เดี๋ยวเราจะ กด active ทั้ง 2 คนเลยครับ โกฮังซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็โกฮังครอบครัวขึ้นเต่านะ ยิงเข้าไป damage น่ารักมาก แต่ก็มีการตัด action ให้อยู่ แล้วก็ตามด้วยครอบครัวขึ้นเต่าเฮ้ยก่อนไป กดเก็บชาร์จก่อนนะฮะ ฟาร์มชาร์จก่อนเอาให้คุ้มแบบนี้ โอ้โห เลือดเด้งกลับมาเต็มหลอด defense 1,500,000ยิงเข้าไปครับ 67 ชาร์จ ขึ้นเต่าครอบครัว ยัดเข้าไป damage เท่าไหร่ครับ ปั๊บ 51 ล้านอย่างแรง ตีเข้าสีด้วย แต่ว่าซามัสแม่งถึกมากเลยอะขนาดกูยิงเข้าไป 51 ล้านยังไม่กระทบไม่กระทั่งเลยเหรอเนี่ย อะไรครับเนี่ย แล้วฮังนี่จะว่ายังไงครับ จะรับ damage ไหวหรือเปล่า ผมว่ากูฮังน่าจะไม่ไหวว่ะ มันเตะธรรมดา1,600,000อะ ถ้าต้องมันต้องเล่นแบบเนี้ยอาจจะไหวนะ แต่แบบ ไม่เอาอะ item ดีกว่า item กันโกฮัง กันไอโกฮังซูเปอร์ฮีโร่ครับ ไม่ได้กันโกฮังช่องหนึ่งหรอก ผมว่าฮังช่องหนึ่งเนี่ย เอาตัวรอดสบายๆอยู่แล้ว แต่ฮังซูเปอร์ฮีโร่ไม่ไหวจริง มา ไม้ตายอัดไหม จริงๆอ่ะอัดเข้ามาแบบด้านหลังนะ damage จะได้เห็นแรงกว่าเดิมซึ่งสวยครับที่เราได้ยิงไม้ตายไปก่อนถ้าเกิดว่าซามัสมันไม้ตายอัดช่องด้านหลังของ โกฮังของเราอ่ะไอโกฮังแดงเราอ่ะโอ้โห damage จากการเคาน์เตอร์มันจะ โคตรแรงมากๆนะครับ ก็มาหวังลุ้นกันว่า มันจะโดนไม้ตายใส่ด้านหลัง แล้วโกฮังติดเคาน์เตอร์นะฮะไป หลอด Dokkan Mode กับ damage 30 กว่าล้านเกือบ40 ล้าน มาเซนโค ติดเบิ้ลธรรมดาโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบดีแล้ว ไม้ตายไหม ถ้าไม่ตาย come on man เหมือนจะยังใส่ไหมใส่แล้วเคาน์เตอร์ครับนี่ฮะจังหวะที่รอคอยครับเคาน์เตอร์หลังยิงของโกฮังมาแล้วไป ย่า17 ล้าน เท่าไหร่45 ล้านก็ใกล้เคียงนะถ้าจำไม่ผิดตอนเคาน์เตอร์รอบแรกมันไม่ถึงหลักประมาณเนี้ย อันนี้เคาน์เตอร์แรงกว่าเดิมนะครับ สวนกลับเข้าไป40 กว่าล้านเลย ถือว่าตึงใช้ได้ ก็ถือได้ว่าคลิปนี้ประสบความสำเร็จนะครับที่เราได้โชว์การเคาน์เตอร์โกฮังเพราะผมไม่มีโอกาสได้เห็นการเคาน์เตอร์โกฮังเหมือนกันตั้งแต่เล่นมาจนถึงตอนเนี้ยเพิ่งได้เจอนี่แหละ เพราะในคลิปรีวิวก็ไม่ได้โชว์ไงมันไม่ได้เจอด่านตีคีบาส คลิปนี้ก็เลยมาเน้นเจอด่านตีคีบาสเพื่อได้เห็นว่า มันเคาน์เตอร์หลักเท่าไหร่ซึ่งก็ถือว่าได้เห็นแล้วแล้วก็ ถือว่าพอใจมากๆนะเพราะว่าเคาน์เตอร์นี่ damage แรงโคตรๆเลยนะครับ แรงแบบหลัก 50-60 ล้านได้เลยอ่ะการเคาน์เตอร์โกฮังเมื่อกี้เนี่ย โอเคทีนี้โอ้โหลิงก์แม่งหายเลย <laughs> ลิงก์แม่งลิงก์ไม่ได้ร่าง2ทั้ง turn โกฮังซูเปอร์ไซยา2ทั้ง turn นะดิ ลิงก์ได้ยังไงอะเนี่ยแต่ก็อ่ะ ไม่มีลิงก์ก็ไม่แคร์ครับเพราะผมมั่นใจว่า damage แบบนี้เนี่ยก็จบได้อยู่แล้ว จบแบบไม่มีลิงก์ด้วยเป็นไงล่ะโคตรโชว์เทพเลยอะ ลิงก์ไม่มีก็จบด่านได้ครับจัดไปฮะ ใครสนใจเนี่ยลองไปเล่นตามกันได้นะเป็นทีมที่ผมว่าก็เล่นผ่านด่านยากได้อยู่แหละ รวมไปถึงด่านที่แบบด่านยากสุดอย่างกิเลนเลสโซนเนี่ย ไม่แน่ใจว่าไหวไหมแต่อาจจะไหวก็ได้นะอาจจะไหวก็ได้นะครับ มันลำบากแค่โกฮังซูเปอร์ฮีโร่สีเหลืองนี่แหละถ้ามีตัวอื่นมาแทนโกฮังเหลืองของเราเนี่ยคงเป็นทีมที่แบบว่า ตึงทีมหนึ่งเลยนะครับนอกจากเป็นโกฮังล้วนๆแต่ก็เก่งมากๆด้วยแต่ว่าเนี่ยคงต้องรอต่อไปก่อนนะถ้ามันขายตัวใหม่เป็นโกฮัง beast แปลงร่างอะไรแบบเนี้ยโอ้โหสบายเลยฮัง beast มันติดใน cat FULLPOWER อยู่แล้วนะครับก็เลยรอต่อไป คลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบลงตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูตัวละครตัวใหม่กันได้ก่อนที่จะถึงกิจกรรม Golden Week ในช่วงสิ้นเดือนเมษายนนี้ มันจะมีตัว LR มาขั้นตัวหนึ่งเป็นตัวละครกาชานะครับ ก็รอดูกันว่ามันจะเป็นใครอะไรยังไงนะฮะ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย